อรุณสวัสดิ์วันเสาร์ครับพี่น้องชาวไทยอรุณสวัสดิ์ครับ ถ้าเป็นไปได้นะหลังจากคุณได้ดู สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะ แล้วคุณเห็นด้วย อันนี้ช่วยกดแชร์หน่อยนะ เพราะผมอยากให้คนไทยทุกคนได้ข้อมูลที่ผมกำลังจะ บอกไป เพื่อเราจะได้ระมัดระวัง กลเกม ของพวกที่ทำร้ายประเทศชาติ พูดได้แค่นี้ โอเค เมื่อวานนะครับผมก็ได้โอกาสไปตีกอล์ฟนะ ได้เจอคนนู้นคนนี้ เราก็ได้คุยกับ ท่านคนหนึ่ง ที่เคยเป็นประธานสภาทนายของประเทศไทยนะ ใหญ่มากกว่านี้ ความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ย แม่น เราก็คุยกันสองเรื่อง กฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ใครจะเป็นนายกคนใหม่ แล้วกฎหมายที่จะอำนวยให้คุณทักษิณกลับมา ประเทศไทย เอาเรื่องแรกก่อนเพราะอันนี้มันอันตรายสำหรับทุกคน ที่รักประชาธิปไตย ที่คิดว่าพวกเรากำลังถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็ทำให้ดูเป็นคนโง่ นะครับเพราะอันแรกที่ท่านอดีตประธานสภา กฎหมายเล่าให้ผมฟังเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ ก็แปลว่าพวกเราเนี่ยโดนหลอก อย่างมหึมา แล้วพวกเราก็โง่ ขอโทษทีนะครับจะใช้คำแปลเลยนะโง่อย่างบัดซบเลย อ่ะกฎหมายเรื่องเลือกตั้ง ว่าทอมต้องเข้าใจ ว่าวิธีที่เขาตั้งกฎหมายเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วตอนนี้กำลังผ่าน ศาลรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ย ก็เป็นเกมที่ให้สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่เหลือ ใครที่จะเป็นนายกได้เลย นอกจากบิ๊กป้อม ฮะ พี่แปลว่าอะไร ก็ทอมต้องเข้าใจ ในสภาเนี่ย นะแต่ละพรรค มีสิทธิ์แต่งตั้ง ตัวแทนของพรรค เพื่อจะได้ไปรับ การ ลงเสียงให้เป็นนายกหรือไม่ให้เป็นนายก ตรงนี้ต้องมีอย่างที่เรารู้กันนะ350 360ขึ้นไป whatever นะ 370ใช่ไหม370กว่าขึ้นไป ปัญหาใหญ่ก็คือตอนนี้ ทุกคนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย นายกเนี่ย คิดว่า คุณจะเสนอชื่อกี่ทีก็ได้ นะท่านประธานสภาก็อธิบายผมฟังว่าอย่างที่อเมริกาเองอะทอมเขารู้ดี ว่าตอนที่เขาเลือกหัวหน้า สภาล่างของเขาเนี่ย คุณเควิน แมคคาร์ธีเนี่ยที่ตอนนี้เป็นประธานสภานะ ก็ได้มีการเลือกกันตั้งเกือบ20 ครั้งในสภา20 กว่าครั้ง แต่วันนั้นน่ะ ที่พิธาถูกตบตกเนี่ย ถูกตบตกเนี่ย ก็มีคนมาเถียงกันเยอะมากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สภาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือก ครั้งเดียว หรือให้เสนอชื่อกี่ครั้งก็ได้ โดยที่ทุกคนเนี่ยหลายคนก็แล้วกันคิดว่า จะเสนอกี่ชื่อก็ได้กี่ทีก็ได้กี่ทีก็ได้จนกว่า เขาจะเลิกเสนอชื่อเพราะว่าการเลือกนายก ไม่เหมือนการเลือก ลงคะแนนให้กับกฎหมายที่ในสภามีกฎว่าเมื่อตกแล้ว ก็เอากลับมาไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วถ้ามองกันได้ชัดเจนนะ การเลือกนายกไม่ได้เป็นการเลือกกฎหมายแต่เป็นการเลือกคน ที่ต้องมา อนุมัติกฎหมายเพื่อนั้น แต่เมื่อมันมีพวกสวหัวใส อันนี้ชัดเจนนะพวกสวหัวใส พวกสวทนาย นะที่มีแต่ เจตนาที่จะรับใช้เจ้านายอย่างเดียว ก็หัวใสขึ้นมาเพราะพวกสวกฎนักกฎหมายพวกนี้ นะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จุกจิกจุกจิกได้ตลอด อ้างนู่นอ้างนี่ได้ตลอดก็อ้างขึ้นมาว่าการเลือกนายกควรจะเหมือนกับเลือกกฎหมาย ในผ่านสภาเลย งั้นก็คือเลือกได้ทีเดียว ถ้าเลือกได้ทีเดียวปุ๊บ ก็ ตก คนนั้นไม่มีสิทธิ์ต่อไปแล้ว คุณวันนอร์เนี่ยได้เรียกประชุม ครั้งที่สอง เพื่อจะเลือก ให้พิธาได้มีโอกาสเป็นนายกอีกทีหนึ่ง ไอ้พวกทนายสวหัวใสเนี่ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะ ก็ ตกมีคณะกรรมการนู้นคณะกรรมการนี้ทำไม่ได้ ตอนนี้ส่งไปอยู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ถ้าศาลตัดสินกลับมา อันนี้ที่ ท่านทนายสภาเล่าให้ผมฟังนะ อันนี้กดแชร์กันหน่อยนะครับ เป็นไปอย่างไอ้พวก ทนายขี้ข้าของ บิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมเนี่ยนะผมพูดจริงนะพวกเนี่ยมีหน้าตาในสังคม ไอ้พวกทนายขี้ข้าทั้งหลายเนี่ย นะ แล้วสวขี้ข้าทั้งหลายเนี่ย มีหน้าตาในสังคมเดินไปนู่นเดินไปนี่คนก็ยกมือไหว้ ได้เงินเดือนภาษีเราไปกินแต่แม่ง เข้าใจมาว่าสวพวกเนี้ย เขาเป็นทนาย เขาเป็นทนายให้ใคร เขาต้องเป็นทนายให้บิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมสิเขาต้องสู้คดีให้บิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมเนี่ยกลับมามีอำนาจ ได้เต็มที่ ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิน ว่าพวกทนายพวกนี้ถูก พวกสวพวกนี้ถูก ก็แปลว่า พรรคที่จะเสนอชื่อนายกอันนี้ฟังดีๆนะ พรรคที่จะเสนอชื่อนายกเพื่อให้ มีการลงคะแนน ก็ได้โอกาสทีเดียว ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ยเสนอ คุณเศรษฐาเข้าไปรอบหน้า โดยที่ไม่มีความชัดเจนว่าจะถึง376ก็แปลว่าคุณเศรษฐาก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะโดนเสนอชื่ออีกต่อไปแล้ว ก็ต้องลงมาคนที่สอง อุ๊งอิ๊ง ส่งชื่อเข้าไปไม่ผ่านอีก ตัดสิทธิ์ คุณชัยเกษมไม่ผ่านอีกตัดสิทธิ์ ก็เหลือเพียงอีก2คน ที่เสนอชื่อได้ ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย เสนอไปสวไม่เลือกอีก ตกอีก ก็แปลว่าเหลือใครครับ เหลือบิ๊กป้อม นี่แหละครับคือกลเกมกลยุทธ์ ของพวกทหารกลยุทธ์ พวกทหารกลยุทธ์พวกทหารกลยุทธ์ พวกทหารที่แดกไม่พอ นะเดินก็ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังอยากคุมอำนาจอยู่ บิ๊กป้อมก็จะได้เป็นนายก เพราะว่าบิ๊กป้อมก็จะมี180บวกกับสว เป็นไปได้ นะว่าวันนั้น จะมีงูเห่า ที่โดดออกจากเพื่อไทย มาสนับสนุนให้ถึง250อย่าไปเชื่อเขาครับ เพราะเราถูกหลอกซะจน ยิ่งกว่า เมียหลวงที่มีสามีเลวอะนะ ที่หลอกได้ตลอดได้เฮ้ยฉันไม่มีเขาล่ะฉันไม่มีเขาล่ะฉันรักคุณคนเดียวฉันรักประเทศชาติคนเดียว นายทำทุกอย่างให้ประเทศชาติแม้แต่สุดท้ายแล้ว มีเมียน้อยทั่วเมือง ของพวกนี้เชื่อไม่ได้นะครับเขาโกหกเรามาตลอด ที่เขาบอกว่ามีรัฐบาลเสียงน้อยไม่ได้เนี่ย เขาทำได้ทั้งนั้น เขาทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะยังคิดกันอีกเลยไอ้พวกนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยจากมหาวิทยาลัยโอ้ยเป็นไปไม่ได้มีรัฐบาลเสียงน้อยไม่ได้ เขาทำได้ทุกอย่าง นะ เขาปฏิวัติได้ เขาอำนวยความสะดวกให้กับพรรคพวกเขาได้ นะ เขาให้เจ้าสัวรวยคุณได้คนไทยไม่มีหัวจะยืนในประเทศชาติแล้ว เขาโกหกมาทุกอย่าง อยู่ดีๆตอนนี้เขาจะมา พูดความจริงเหรอ เห็นเกมเขาไหม แต่เกมเขาเนี่ยถึงว่าจะไม่ถึงบิ๊กป้อมเป็นนายกเนี่ยแต่เกมที่สำคัญที่สุดคืออะไรแชร์กันเลยครับ เกมที่สำคัญที่สุดก็คือให้เพื่อไทยรู้ ว่ากูทำมึงได้ ให้เพื่อไทยรู้ว่ากูทำมึงได้ ถ้า พวกมึง เพื่อไทย ไม่ เปิดประตู ให้พวกกู เข้าไปร่วมอำนาจในรัฐบาล ที่เพื่อไทย อยากเป็นผู้นำงั้นถ้าอยากให้เศรษฐาเป็นนายกจริงแล้วไม่อยากถูกตบตก อยากให้ชัยเกษมเป็นนายกจริงไม่ถูกตบตก อยากให้อุ๊งอิงได้มีโอกาสเป็นนายกจริงไม่ถูกตบตก แล้วสำคัญที่สุดคืออะไร แล้วอยากให้คุณทักษิณชินวัตร กลับมาอยู่ในประเทศไทยได้ ก็ต้องให้ กลุ่ม ลุง ไปมีบทบาทและมีอำนาจ ในรัฐบาลใหม่เพราะถ้าคุณไม่ทำเราก็ไม่ให้คุณเป็น และเราก็จะเป็นเอง เห็นความหนักใจของเพื่อไทยไหมครับ นี่คือเกมชัดเจนมากใครจะวิเคราะห์ยังไงใครจะอะไรยังไง ครั้งหนึ่งบิ๊กตู่เคยถือปืนรถถังบนถนน ขู่ประชาชนทั้งประเทศ วันนี้บิ๊กป้อมบิ๊กตู่ได้ เอา นักกฎหมายสวหลายคน เอาปืนมาจ่อ หัวเพื่อไทย ลองดูสิเพื่อไทย คุณก็เสนอขึ้นมา โดยที่คุณไม่ต้องมีเรา เราตบตกทุกรอบจนสุดท้ายแล้วก็มาอยู่กับมือเรา แล้วเราก็จะบอกให้ประชาชนฟังว่าก็แม่ง ไอ้พวกมึงมันรวบรวมกันไม่ได้ งั้นเราก็เป็นเองเลย เขายึดอำนาจได้ครับอาจจะไม่ยึดอำนาจด้วยรถถังอาจจะไม่ยึดอำนาจด้วยเครื่องบิน อาจจะไม่ยึดอำนาจด้วยปืนหรือกระสุน แต่เขายึดอำนาจด้วยกฎหมาย ศาล องค์กรรัฐ องค์กรยุติธรรม องค์กรนู้นองค์กรนี้ เขายึดได้ครับเขายึดได้ งั้นอย่าประมาทเลยครับ ว่ากำลังมีการปฏิวัติเกิดขึ้น ในสภาผู้แทนราษฎรแต่เราเพียงไม่เห็นรถถัง เราเพียงไม่เห็นปืนกล เราคือเพียงไม่เห็นลูกกระสุน แล้ววันนี้นะครับเพื่อไทยมีช้อยส์อะไร ผมพูดแล้วพูดอีก แนะนำแล้วแนะนำอีก แล้วมึงคือใครวะไอ้ทอมมันนั่งแนะนำอยู่ได้ฮา นะมึงหยุดสักทีเหอะ ไม่หยุดครับ ฟังหรือไม่ฟัง ผมมีสิทธิ์ในฐานะเป็นคนไทย เพื่อไทย ให้มันรู้กัน ถ้าต้องล้างไพ่คราวนี้ กับความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นมา9 ปีล้างไพ่แม่งไปเลย เพราะที่เขาขู่ว่า ไม่มีเขาคุณทักษิณกลับไม่ได้เนี่ยไม่จริง เพราะท่านอดีตประธานสภาทนาย ก็อธิบายให้ผมฟังว่าทำไมคุณทักษิณถึงจะกลับ แล้วไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยก็ได้ แล้วประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ให้คุณทักษิณได้โอกาสกลับเนี่ยมากกว่าบิ๊กป้อมหรือบิ๊กตู่ อย่าลืมนะครับ การขู่ตอนนี้มันขู่จะไปหมด แต่เพื่อไทยต้องมีจุดยืน คนดีในเพื่อไทยมีเยอะดร.ชลน่านเป็นคนดีผมชอบเขา ผมนับถือว่าเขาเป็นเพื่อนผม ดร.ชลน่านเป็นคนดีหมอเลียบเป็นคนดี นะ พี่สุธรรมเป็นคนดี ผมรู้จักสสใน เพื่อไทยเยอะมาก คุณจะกลืนน้ำลายจะกลืนเลือดของประชาชนไปแค่ไหนโดยที่เพียงคุณต้องทำอย่างเดียว คืออย่ามีความอยาก มากซะจน เสียศูนย์หมด คุณประกาศเลยอาทิตย์หน้า ตามที่เราหานโยบาย เลือกตั้ง เราขอตั้งรัฐบาล262 เสียง เสนอไปให้กับทางสว พิจารณาว่าจะลงคะแนนให้261ประชาธิปไตยเสียงนี้ไหม โดยที่ให้คุณเศรษฐาเป็นนายก แล้วถ้าสวยังไม่ให้อีกหลังจากคุณตัดก้าวไกลไปแล้ว หลังจากคุณตัด112ไปแล้วแต่เพียงคุณไม่เอาลุงสองพรรค แล้วสวไม่ยอมอีก ก็ให้มันรู้กันเลย ว่าพวกที่ เป็นผู้ดีคนดีพูดดีเก่งแม่งกว่าทุกคนเนี่ยผมฟังไอ้พวกทนายสวพวกนี้นะผมขัดหูจริงๆทำไมพวกมึงคิดว่ามึงเก่งจังเลยวะ ไอ้ห่า นะการเป็นขี้ข้าคนมันไม่ยากหรอก ทำไปเลยครับ แล้วสวไม่ลงคะแนนให้ ผมเองสัญญา ว่าผมจะอยู่ฝ่ายข้างคุณ ผมจะรณรงค์ให้ได้มากที่สุดที่ผมทำได้ใน ability ของผม ที่จะ แสดงความไม่พอใจ กับการตัดสินใจ ของพวกที่โกหกเรามาตลอด ผมก็มีจุดขีดจุดเดือดของผมเหมือนกัน คุณทอมดีแต่พูดไม่เคยออกมาเลยคราวนี้ออกครับ แต่ผมจะไม่ทำประท้วงเหมือนกับ คนอื่นนะ เราไม่ปิดถนน เราไม่รบกวนชีวิตพี่น้องประชาชน แต่มีวิธีเยอะครับ นะเราไม่ต้องไปซื้อของเราร่วมมือร่วมใจกัน ไปซื้อของ ของบริษัทเจ้าสัวเราอดทนกันหน่อยครับทำเหมือน กันที ทำเหมือนมาร์ตินลูเทอร์คิง เราจะกดดันสวเราจะกดดันเจ้าสัวเราจะกดดัน พวกที่ นึกว่าพวกเราโง่ ในจุดที่เขาเจ็บ คือเราจะไม่สนับสนุน กระเป๋าเงินเขาอีกต่อไปแล้วเราจะไม่เดินเข้าไปใน ร้านสรรพสินค้าที่เขาเป็นเจ้าของเราจะไม่กินข้าวนอนโรงแรม เติมน้ำมัน ประท้วงที่ถูกที่สุด คือประท้วงให้เขาเจ็บ ไม่ใช่ให้ประชาชนคนอื่นเจ็บ ผมจะเป็นคนนำเอง นะ ให้สวเขารู้ไป นะว่าธุรกิจที่คุณมีเนี่ย ประชาชนจะทำให้มันเจ๊งหมดเลย ฟุตบาทที่คุณเดินให้มันรู้ไปเลย ว่าไม่มีคนไทยคนไหนจะเดินด้วยกับคุณ โซเชียลมีเดียมันแรง เราจะแฉให้คนไทยเห็นคนเลวทั้งหมด ที่สุดท้ายเราควรจะเป็นคนที่รับใช้ประชาชน แต่ตัดสินใจไปรับใช้ อำนาจของตัวเอง ของพรรค เพื่อไทยทำครับเชื่อผม เพราะถ้าเมื่อไหร่อย่างข่าวออกเมื่อเช้านะ ว่าคุณเริ่มเจรจากับลุงป้อมอีกแล้วนะ ประเทศไทยมันมีประวัติครับ14 ตุลา สุจินดา แต่ผมไม่นำ การประท้วงเพื่อให้ชีวิตคนไทย มีความอันตราย ผมจะนำประท้วง ที่ให้ชีวิต การเงิน การเศรษฐกิจ การหน้าตา ของพวกคุณเนี่ยประสบความอันตราย แต่ไม่ได้คุณทอม เดี๋ยวคุณทักษิณไม่ได้กลับ ท่านประธานสภาพูดได้ชัดเจนมาก ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่ากฎหมายมันชัดเจนมาก ยังไงคุณทักษิณจะกลับมาต้องเข้าคุก จะมีรัฐบาลบิ๊กป้อมหรือไม่มีต้องมีอยู่ดีต้องเข้าอยู่ดีแต่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะมันมีกฎหมายออกมาว่าคนที่อายุมาก กลุ่มชรา เมื่อกลับมาแล้ว ก็มีสิทธิ์ขออนุญาต ให้ไป ติดคุกที่บ้านได้อันนี้คือกฎหมาย นี่ผมเชื่อเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณทักษิณตัดสินใจว่าจะกลับ เพราะเข้าคุกที่บ้านยังรับได้อยู่ งั้นบิ๊กป้อมจะมาขู่ยังไงจะยังไงก็ได้เนี่ยสมมติไปคุณทักษิณกลับมาจริง เพื่อไทยไม่เล่นด้วย เราไม่ยอมให้คุณทักษิณ ไปติดคุกที่บ้าน ก็ต้องไม่ยอมให้ทุกคนเลยที่อายุมากกว่า70ไปติดคุกที่บ้านก็ต้องไปลากคนแก่พวกนี้กลับไปอยู่ในคุกให้หมดเลย แล้วคนหนึ่งเขาจะไม่ได้โอกาสนี้เลยลองดูสิ แล้วหัวหน้าราชทัณฑ์ใช่ไหม หัวหน้ากระทรวงยุติธรรมปลัด จะรับกับการกดดันของคนไทยยังไง วันนี้ผมรู้ทันเกมครับผมถึงโมโห ผมขอโทษถ้าผมพูดอะไรแรงออกไปแต่มันเป็นอารมณ์จริงๆครับที่ผมเชื่อว่าคนไทยอีกล้านล้านคน ก้าวไกลเองเนี่ย หรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นพวกเขาเนี่ย ก็คือการที่เข้าไปรบกวนผลประโยชน์ของเขาอย่างเต็มที่ นะ ไปปรับระบบทหารเนี่ยเงินเป็นหมื่นล้านนะ ไปปรับระบบตำรวจเนี่ยเงินเป็นหมื่นล้านนะ ไปปรับระบบการปกครองเนี่ยเขาเสียประโยชน์กันเป็นแสนล้านนะ แล้วผมเข้าใจว่าคนอย่างบิ๊กป้อมหรือคนอย่างบิ๊กตู่เนี่ยเขาก็มีความรู้สึก ว่าเขาต้องป้องกันและดูแล สิ่งที่สร้างให้เขาได้มาถึงวันนี้ และจะมาให้พวก เด็กวันซืนอย่างก้าวไกล ไอ้ปากหมาอย่างไอ้ทอม มารบกวนผลประโยชน์พวกกูทำไม ถ้าพวกมึงไม่คิดบ้างเลย ว่ากูก็ให้พวกมึงอยู่ดีๆแล้ว ข้าวก็มีกินแล้ว รถก็มีขับแล้ว มีปัญหาอะไรกูก็แจกแหลกแล้ว ปัญหาของพวกมึงคืออะไรอะครับ ผมขอพูดชัดเจนตรงนี้นะครับ เพราะเราเบื่อครับ กับการที่เราโดนดูถูก เราเบื่อครับ ที่คนรวยก็รวยเอารวยเอาคนจนก็จนเอาจนเอา เราเบื่อครับ ที่ไม่มีอนาคตให้คนรุ่นใหม่เลย เราเบื่อครับ ที่คนไปเรียนได้ปริญญาตรีปริญญาโทออกมาแล้ว ได้เงินเดือนเดือนละหมื่น 20,000 บาท เราเบื่อครับ ที่พวกคุณซื้อนาฬิกาเรือนเป็นล้าน แต่คนไทย ส่วนมาก ต้องไปจำนองเงิน เพื่อจะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกไปเรียน เราเบื่อครับ ที่พวกคุณคิดว่าเราโง่เข้าใจไหมครับ แค่นั้นเอง สวัสดีครับขอบคุณที่มาฟังผมนะครับแล้วให้ผมปล่อยอารมณ์เช้านี้นะ อย่าให้ พวกเขา หัวเราะเยาะพวกเรา